สวัสดีครับ jek diy ทำเองได้ที่บ้านกลับมาพบกันแล้วนะฮะ วันนี้นะครับเช่นเคยนะฮะมีสาระดีๆนะครับ จะมาแบ่งปันท่านผู้ชมกันนะครับ พอดีนะครับผมมีโปรเจกต์ diy นะครับที่จะต้องการใช้งานเปลี่ยนไฟ 12 โวลต์เป็นไฟ 5 โวลต์นะครับ ก็เลยเป็นที่มานะครับสำหรับการทำคลิปในวันนี้นะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะมาแนะนำนะครับการต่อใช้งานนะครับ บอร์ดลดแรงไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดลดแรงดันไฟ DC นะครับ Step Down หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Step Down Buck Converter นะครับ สเปคการทำงานของบอร์ดนี้นะครับ ก็จะรับแรงดันไฟตั้งแต่ 4.75 ถึง 23 โวลต์นะครับ เป็นแรงดัน Input นะครับ เข้ามาในบอร์ด Step Down ตัวนี้นะครับ ทำการลดมาเป็น ไฟออกนะครับ DC 1 โวลต์ถึง 17 โวลต์นะครับ วิธีผมก็จะมาสาธิตการต่อใช้งานนะครับ และก็มีเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะแนะนำเทคนิควิธีการ เอาไดโอดนะครับมาใช้ต่อนะครับ ป้องกันการต่อไฟสลับขั้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ต่อไฟกลับขั้วนะครับ จะทำให้ IC อยู่ในบอร์ดนะครับ เสียหายนะครับ บอร์ดพังได้นะฮะผมก็เลยจะนำไดโอดนะครับ มาต่อเป็นวงจรป้องกันการต่อไฟสลับขั้วกันนะครับ อุปกรณ์หลักนะครับก็จะเป็นบอร์ดนี้นะฮะ บอร์ด Step Down นะครับ DC to DC Buck Converter นะครับ ชื่อบอร์ด DSN Mini 360 DC นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นบอร์ด ใหญ่ๆให้ดูนะฮะในหน้าจอเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น in บวก in ลบนะครับ แล้วก็เอาบวกเอาลบนะครับ เราก็ต่อไฟเข้าในจุดนี้เลยนะครับ ไฟตั้งแต่ 4.75 โวลต์ถึง 23 โวลต์นะครับ แล้วก็ออกก็จะได้ตั้งแต่ 1 โวลต์ถึง 17 โวลต์นะครับ นี่นะฮะ วิธีการต่อก็จะต่อตามวงจรนี้เลยนะครับ นี่นะฮะไม่ยากนะครับไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะและก็การนำไปใช้งานนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นไดโอดนะครับ 1N5408 นะครับตัวนี้ จะเป็นไดโอด rectifier ธรรมดานะครับทำหน้าที่แปลงไฟ DC เป็นไฟ AC นะฮะแต่ว่าการใช้งานสำหรับวันนี้นะครับจะนำมาใช้ ในการต่อ เป็นการต่ออนุกรมไฟบวกนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะใช้ไฟบวก 12 โวลต์นะครับ ไฟบวกนะครับเข้า แอโนดนะครับ แล้วก็ออกมา เป็นขาแคโทดมาเข้าบวกของบอร์ดนะครับ การทำงานก็คือ ถ้ามีไฟบวกเข้ามาในขาแอโนดนะครับ จะทำให้ เป็นการ bias ตรงนะครับไฟก็สามารถ ไหลผ่านไดโอดเข้าแอโนดออกแคโทดและเข้าบวกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า นะครับถ้าเกิดว่าเราต่อไฟสลับขั้วนะครับไดโอดก็จะทำหน้าที่ป้องกันนะครับไม่ให้ไฟไหลเข้าในวงจรในบอร์ดได้นะครับ เป็นการ bias กลับนะครับไดโอดไม่ทำงานนะครับไดโอดไม่นำกระแสนะครับก็จะเป็นการป้องกัน บอร์ดเสียหายไปในตัวนะครับ มาดูการต่อแล้วก็การวัดไฟกันนะครับ ก็จะต่อตามวงจรเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะนำไดโอดนะครับ เอาขาแคโทดนะครับมาต่อเข้าขั้วบวกนะครับของ step down นะครับ เข้าบวกเลยนะครับ ก็จะต่อสายลบนะครับไว้ก่อนนะครับ ก็สายสีแดงนี่ผมจะเป็นไฟบวกนะครับ บวกนี้จะต่อเข้ากับขาแอโนดนะครับตัวนี้คือขาแอโนดนะครับ ในส่วนนี้ก็คือส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นการต่อ เรียกว่าวงจรป้องกันไฟสลับขั้วนะครับ ต่อไปก็จะต่อไฟออกไปใช้งานนะฮะตัวนี้ ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ อยู่ในบอร์ดนะครับก็จะเขียนบอกว่าขั้วบวกขั้วลบอยู่นะฮะ ขั้วลบนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะฮะต่อแค่นี้เองนะครับ นี่นะครับ เวลาเราปรับไฟนะครับก็จะปรับที่ R เกิงม้าตัวนี้นะฮะ เป็นการปรับไฟนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมาดูการทดลองต่อไฟปรับไฟนะครับและก็การใช้งานกันนะครับสำหรับบอร์ดนี้นะฮะ ครับผมมาดูการต่อใช้งานกันเลยนะฮะตัวนี้นะครับผมจะใช้ switching power supply นะครับเป็นตัวป้อนแรงดัน input นะฮะ แล้วก็จะวัดไฟ 2 จุดนะครับจุดนี้คือจุด output นะครับเป็นไฟ DC ออกนะครับที่ลดแรงดันลงมาแล้ว แล้วก็จะวัดไฟในจุดนี้ดูนะครับว่า สถานะที่ตอนที่เราต่อถูกขั้วเนี่ยไฟจะอยู่จุดนี้เท่าไหร่ แล้วก็ต่อกลับขั้วเนี่ยไฟจะอยู่ในจุดนี้เท่าไหร่ แล้วค่อยมา ปรับลดแรงดันตาม คอนเซปต์ของบอร์ดดูนะครับ ว่าเราปรับลดแรงดันได้เท่าไหร่นะฮะดูกันครับ เราตั้งมิเตอร์นะครับไว้ในย่าน DC นะครับ ตัวนี้นะครับ output นะครับนี่อันนี้คือ output นะครับมิเตอร์ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นมิเตอร์เช็ค ไฟสถานะก่อนเข้าบอร์ดนะครับ ก็ตั้งไว้ใน DC เหมือนกันนะฮะตัวนี้นะครับ 20 DC Switching ก็จะมี มิเตอร์วัดอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไฟ ต่อสายก่อนนะฮะ อันนี้ ลบเข้าลบก่อนนะครับ ตัวนี้ ลบเข้าลบบวกเข้าบวกนะฮะ ต่อไปก็จะลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ นี่นะครับ แรงดันที่ ไฟ DC ที่ออกจาก switching 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ในจุดที่ผ่านไดโอดนะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไฟบวกนะครับ ตัวนี้ไฟลบนะครับ ได้ 11.67 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ แรงดัน output นะครับ ที่ยังไม่ได้มีการปรับนะครับ อยู่ที่ 10 โวลต์นะครับ 10.95 โวลต์นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ มาดูสถานะการต่อกลับขั้วนะครับ ว่าจะมีไฟผ่านเข้ามาในบอร์ดได้หรือเปล่านะฮะ สลับสายนะฮะ ครับ บวกเข้าลบ ก็ลบมาเข้าบวกนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าในจุดเอาพุตนี้จะไม่มีไฟ DC ออกนะฮะ แล้วก็ไฟในจุดนี้นะครับ 12 โวลต์นะครับ นี่นะฮะ ไฟจุดนี้ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะฮะ มาดูไฟที่เข้าบอร์ดนะครับ ไฟที่เข้าบอร์ดนะฮะ ตัวนี้ลบนะครับ นี่นะครับ ไม่มีไฟนะฮะ ตัวนี้ นะครับ ไม่มีไฟนะครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับ ไฟผ่านไม่ได้นะครับ มาดูกอดเข้าไดโอด นี่ครับ นี่ครับไฟก่อนเข้าไดโอดนะครับ มันจะเป็นไฟ วัดมิเตอร์ดิจิตอลจะอ่านกลับขั้วนะครับเป็นลบ12 โวลต์นะครับเพราะว่าเราเอาบวก เป็นสายลบแล้วนะฮะ นี่นะครับ ก็แสดงว่าเราต่อไดโอดนะครับเพื่อที่จะป้องกันการต่อไฟสลับขั้วนะครับ ไฟก็จะไม่เข้าบอร์ดนะครับตัวนี้นะฮะก็จะไม่ทำให้บอร์ดเสียหายนะครับ วิธีการต่อก็จะเป็นแบบนี้ครับ ครับผมก็ได้ทำการต่อไฟ ถูกขั้วเหมือนเดิมแล้วนะฮะ นี่ก็จะป้อนไฟเข้าเลยนะฮะ สังเกตว่าแรงดัน output นะครับ จะอยู่ที่10 โวลต์นะครับ แรงดัน input นะครับ12 โวลต์นะครับ ผมจะปรับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะฮะ จะหมุนมาทางนี้นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้คือไฟลดต่ำลงนะครับตัวนี้เป็น 1.7 นะครับ ต่ำที่สุดนะฮะตัวนี้ต่ำที่สุดจะเป็น 0.3 นะครับตัวนี้คือไฟต่ำนะครับ 0.3 แล้วก็จะค่อยๆปรับขึ้นนะครับ นี่นะฮะ 1.4 2 อันนี้คือหมุนไปทางขวานะฮะ นี่นะครับ หมุนไปทางขวาก็คือปรับไฟขึ้นนะครับ 3.2 3.3 นะครับในกรณีที่เราต้องการใช้ไฟ 3.3 นะครับ ก็ปรับนะฮะประมาณ ตัวนี้นะครับ 3.3 ก็จะเป็นไฟที่ เราใช้ กับพวก LED นะฮะ นี่นะครับนี่นะฮะประมาณ3 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับต่อไปนะครับจะลองปรับเป็น5 โวลต์นะครับ หมุนขึ้นมาอีกนะครับนิดหนึ่งนะฮะ ตัวนี้อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับสำหรับ R เกิกม้าตัวนี้นะฮะ แต่ก็ปรับให้ใกล้เคียงนะครับ ผมจะปรับประมาณนี้นะครับ ประมาณ 4.8 4.7 ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับไฟเข้าอยู่ที่ 14 โวลต์นะครับไฟออก 4.7 นะครับ เดี๋ยวจะลองปรับ แรงดันไฟ Input ดูนะครับถ้าเกิดว่ามีไฟเปลี่ยนแปลงทางด้าน Input แล้ว Output จะเป็นยังไงนะฮะ ดูนะครับ ตอนนี้ 14 โวลต์อยู่นะครับ แล้วก็ สังเกตฝั่งนี้นะฮะ 13.5 12 12.7 12 โวลต์ 11 ก็ไฟเอาต์พุตก็จะ อยู่ที่ 4 อยู่นะครับ 4.6 ตัวนี้จะต่ำสุดได้ สวิตชิ่งผมต่ำสุดได้ 10.5 นะครับ ไฟเอาต์พุตก็อยู่ที่ 4.7 นะครับ แสดงว่ายังรักษาสถานะ แรงดัน ก็ใกล้เคียงกับคำว่าคงที่อยู่นะครับ ก็ได้ 4.7 4.6 4.7 นะครับ แล้วก็ไฟก็ต่ำลงประมาณ 10 โวลต์นะครับ ก็ การทดลองนะครับ ก็จะเป็นการทดลองให้ดูนะครับ ได้ว่า ขึ้นอยู่ที่การใช้งานนะครับ ว่าทุกท่านจะเอาไปใช้งานกับอะไรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการทดลอง เผื่อใครจะมีไอเดียเอาไปใช้งานนะฮะ ผมก็ มีโปรเจกต์ที่จะทำพอดีนะครับ อาจจะไปใช้งานกับบอร์ดอื่นนะฮะ นี่นะครับ ว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะฮะ ยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่อง jek diy ด้วยนะครับ โอกาสหน้านะครับจะ นำสาระดีๆนะครับทำคลิปมาแบ่งปันนะครับ เกี่ยวกับงาน diy อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่าไฟฟ้าบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ jek diy ด้วยนะครับ สวัสดีครับ